สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายกันแล้วนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ วันละห้านาทีหกนาทีค่ะ พอได้เบิร์นไขมัน พอได้ขยับไขมันกันนะคะ แม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ วันละนิดค่ะ ไปค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ หมุนคอค่ะ แม่กาวก็หาเพื่อนทำนะคะเนาะ มาทำไปด้วยกันจ้ะ ลาดแขนลงค่ะ แม่ลูกอ่อนก็มี <laughs> ตอนนี้มีปัญหา ผมร่วงนะคะเนาะ ผมร่วงกะ รักแร้ดำ <laughs> อย่าขอโทษขออภัยใน รักแร้ดำของแม่ลูกอ่อนด้วยนะคะเนาะ บิดเอวค่ะ นะคะสวัสดีค่ะ วอร์มร่างกายกันก่อนนะคะเนาะ แม่กาวไม่ได้เป็นโค้ชออกกำลังกายไม่ได้เป็นเทรนเนอร์นะคะเนาะ เป็นแม่บ้านมาชวนเพื่อนๆออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะวันละนิดวันหน่อยเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะเนาะ เบาๆแบบไม่กระโดดแล้วค่ะ ถ้าดำถ้าเดิมๆทำวนไปนะจ๊ะ เหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะเนาะ ไปค่ะ ยี่สิบครั้งขึ้นนะคะ น้องลิลลี่ก็นั่งเล่นอยู่ อยู่เนี่ยจ้ะ น้องลิยาก็ กินขนมกินไปบ่นไปจ้ะ ตามสไตล์ของนาง ขออภัยใน รักแร้ดำของแม่ลูกอ่อนด้วย <laughs> นะจ๊ะ ท่าสองก็ ท่าน้ำเดิมแล้วค่ะ แบบไม่กระโดดนะคะเนาะ เบาๆ เบาๆ แต่ว่าได้เหงื่อ หอบอยู่นะจ๊ะเนาะ ถ้าทำต่อเนื่องนะคะเนาะ เป็นไรลูก <laughs> นายที่จับสองมือ ท่าสามก่อน ย่อเตะข้าง ย่อเตะข้างนะคะเนาะ ย่อเตะข้างจ้ะ ทำต่อเนื่อง สามเซตก็หอบเหมือนกันนะจ๊ะเนาะ ได้เหื่ออยู่นะจ๊ะ สามท่าจ้ะ สามท่า สามเซต ท่าละยี่สิบครั้งเบาๆจ้ะ ไปจ้ะ ทำต่อเนื่องเลยนะคะเนาะ อ่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ ท่าไม่ยากจนเกินไป ไม่เหนื่อยจนเกินไปจ้ะ อร่อยในการกินของนางจ้ะ กินไปบ่นไปจ้ะลียา จ้ะย่อแต่ข้างย่อแต่ข้างจ้ะ สามท่านะคะเนาะ นี่ยาอร่อยมากใช่ไหมลูก <laughs> กินไปบ่นไปจ้ะ ไปจ้ะเซตสามจ้ะ ทำเพลินเลยนะคะแม่กาวก็ไม่ได้นับจ้ะ บอกว่ายี่สิบข้างขึ้นนะคะเนาะ ทำไปเรื่อยๆตาม จังหวะของตัวเองจ้ะ เอาของเล่นของเล่นโต๊ะเหรอคะของเล่นโต๊ะ ย่อได้ข้างย่อได้ข้างจ้ะ ทำทำต่อเนื่องก็หอบเหมือนกันจะได้เหื่อเหมือนกันนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะเนาะถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะเนาะแม่กาวก็จะทำ วนไปจ้ะ